Hi, how are you? สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน เป็นอย่างไรกันบ้างคะ สบายดีกันไหมเอ่ย ค่ะวันนี้พบกับคุณครูเจน นางสาวนฤมลผิวเหลือง ในวิชาภาษาอังกฤษของนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 หรือนักเรียนชั้นป.1 นั่นเองนะคะสำหรับวันนี้เราจะเรียนเรื่องอะไรนั้นไปดูกันเลยค่ะ หนังสือที่เราใช้เรียนในวันนี้นะคะ เป็นหนังสือเล่มนี้ค่ะ เป็นหนังสือ Grammar Clever English 1 นะคะ หรือหนังสือ Grammar ของนักเรียนชั้นป.1 ค่ะ เด็กๆเปิดไปที่หน้า 50 เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะเราจะมาฝึกแปลเป็นภาษาไทยนะคะ เรื่องของ an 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 นะคะ ความหมายแปลว่าหนึ่งความหมายเดียวกันกับคำว่า a นะคะ a ก็แปลว่าหนึ่ง an ก็แปลว่าหนึ่งทีนี้มาดูค่ะ เขาบอกว่านำ an มาวางไว้หน้าคำศัพท์ที่เป็นคำนามนะคะ เช่น an egg an แปลว่าหนึ่งคำว่า egg แปลว่าไข่ใช่ไหมคะ an egg ก็แปลว่าไข่หนึ่งฟองนะคะ ถัดมาเป็น an arm an แปลว่าหนึ่ง arm แปลว่าอะไรลูก arm แปลว่าแขนนะคะ an arm ก็แปลว่าแขนหนึ่งข้างนะคะ เราไปดูตัวอย่างเพิ่มเติมกันเลยค่ะคำว่าตัวอย่างนะคะลูกภาษาอังกฤษคือคำว่า example E X A M P L E นะคะ เรามาดูกันเลยนะคะ เป็นคำว่าอะไร เป็นคำว่า an ant นะคะคำอ่านตัวสีแดงๆด้านล่างนะคะ เป็นคำว่า an ant นะคะ ทีนี้เรามาฝึกแปลนะคะคำว่า an อย่างที่บอกไปแปลว่าอะไรลูก แปลว่าหนึ่งใช่ไหมคะคำว่า ant แปลว่าอะไร ant แปลว่ามดใช่ไหมคะ an ant ก็แปลว่าอะไรลูก ก็แปลว่ามดหนึ่งตัวนะคะครูเจนมีรูปภาพให้ดูด้วยอันนี้เป็นมดหนึ่งตัวนะ ตัวอย่างถัดมาค่ะ เป็นคำว่าอะไรนะคะ เป็นคำว่า an axe นะคะ an axe นะคะ ความหมายแปลว่าอะไรคำว่า an แปลว่าอะไรลูก แปลว่าหนึ่งนะคะคำว่า axe นะคะคำนี้แปลว่าขวานนะคะ เพราะฉะนั้น an axe ก็แปลว่าขวานหนึ่งเล่มนะคะสำหรับลักษณะนามของขวานนะคะลูกเราเรียกเป็นเล่มนะคะครูเจนมีรูปภาพของขวานมาให้ดูด้วยนะคะ อันนี้ an axe นะคะ ความหมายแปลว่าขวานหนึ่งเล่มนั่นเองค่ะ ถัดมาค่ะ ตัวอย่างเป็นคำว่าอะไรนะคะ เป็นคำว่า an arm an arm นะคะอย่างที่บอกไป an an คำนี้แปลว่าอะไรลูก แปลว่าหนึ่งใช่ไหมคะ arm arm คำนี้แปลว่าอะไรคะ แปลว่าแขนใช่ไหมลูก an arm ก็แปลว่าอะไรคะ ก็แปลว่าแขนหนึ่งข้างนะคะ an arm ความหมาย แปลว่าแขนหนึ่งข้างนั่นเองค่ะ ตัวอย่างถัดมาค่ะ เป็นคำว่าอะไร เป็นคำว่า an ear an ear นะคะมาดูคำว่า an แปลว่าอะไรลูก แปลว่าหนึ่งคำว่า ear e a r ear คำนี้แปลว่าอะไรคะ แปลว่าหู ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้น an ear ก็แปลว่าอะไรลูก ก็แปลว่า หูหนึ่งข้างนะคะครูเจนมีรูปภาพให้ดูด้วยนะคะ อันนี้เป็นหูหนึ่งข้างนะคะ an ear ความหมายแปลว่าหูหนึ่งข้างนั่นเองค่ะ ตัวอย่างถัดมาค่ะ เป็นคำว่าอะไรนะคะ เป็นคำว่า an eye an eye นะคะเรามาดูความหมายกันคำว่า an แปลว่าหนึ่งคำว่า eye คำนี้แปลว่าอะไรลูก eye แปลว่าอะไร แปลว่าตานะคะ เพราะฉะนั้น an eye ก็แปลว่าอะไรคะ ก็แปลว่าตาหนึ่งข้างนั่นเองค่ะตัวอย่างถัดมาเป็นคำว่าอะไร เป็นคำว่า an egg นะคะ an egg อย่างที่บอกไปคำว่า an แปลว่าหนึ่งคำว่า egg แปลว่าไข่ เพราะฉะนั้น an egg ก็แปลว่าอะไรลูก ก็แปลว่าไข่หนึ่งฟองนะคะครูเจนมีภาพไข่หนึ่งฟองให้เด็กๆได้ดูด้วยนะคะ จากนั้นนะคะเรามาดูตัวอย่างสุดท้ายก่อนที่เราจะไปฝึกทำแบบฝึกหัดกันค่ะ คือคำว่าอะไร คือคำว่า an ox นะคะ an ox เรามาดูความหมายกันนะคะคำว่า an แปลว่าอะไรลูก แปลว่าหนึ่งนะคะคำว่า ox คำนี้แปลว่าวัวตัวผู้นะคะ เพราะฉะนั้นคำว่า an ox ก็แปลว่าวัวตัวผู้หนึ่งตัวนะคะครูเจนมีตัวอย่างรูปภาพวัวตัวผู้ให้เด็กๆได้ดูกันด้วยค่ะ จากนั้นเราไปฝึกทำแบบฝึกหัดกันเลย แบบฝึกหัดของเราในวันนี้อยู่ในหนังสือเล่มนี้ค่ะ เป็นหนังสือ Grammar Clever English 1 ของนักเรียนชั้นป.1 นะคะ เด็กๆเปิดไปที่หน้า 50 เลยค่ะ จากนั้นเรามาฝึกทำแบบฝึกหัดกันเลยค่ะ แบบฝึกหัดนี้อยู่ในหนังสือหน้าที่ 50 นะคะ เรามาเริ่มเลยนะคะคำสั่งบอกว่าแปลเป็นภาษาไทยในวงเล็บ an แปลว่า 1 นะคะเรามาเริ่มกันที่ข้อ 1 นะคะ ข้อ 1 เขาให้คำว่าอะไรมาลูกคำว่า an egg นะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างนะคะ เขาแปลให้แล้ว an แปลว่า 1 คำว่า egg แปลว่าไข่ an egg ก็แปลว่าอะไรลูก ก็แปลว่าไข่หนึ่งฟองนะคะ เด็กๆเตรียมดินสอแล้วก็เขียนไปพร้อมๆกันกับคุณครูเลยนะคะถัดมาข้อที่ 2 เป็นคำว่า an อะไรลูก เป็นคำว่า an arm ใช่ไหมคะ an แปลว่าอะไรลูก an แปลว่า 1 คำว่า arm แปลว่าอะไรคะ แปลว่าแขน เพราะฉะนั้น an arm ก็แปลว่าแขนหนึ่งอะไรลูก ก็แปลว่าแขนหนึ่งข้างนะคะ เด็กๆเขียนลงไปเลยนะคะ ถัดมาข้อที่ 3 ค่ะ เป็นคำว่าอะไร เป็นคำว่า an ear นะคะ an ear คำว่า an แปลว่า 1 คำว่า ear คำนี้แปลว่าอะไรลูก แปลว่าหูนะคะ เพราะฉะนั้น an ear ก็จะแปลว่าอะไรคะลูก ก็จะแปลว่า หูหนึ่งข้างนะคะ ถัดมาข้อที่ 4 ค่ะ เป็นคำว่าอะไร เป็นคำว่า an axe นะคะ an axe เรามาดูคำว่า an แปลว่าอะไรลูก an แปลว่า 1 นะคะคำว่า axe คำนี้แปลว่าขวานนะคะ เพราะฉะนั้น an axe ก็แปลว่าอะไรลูก ก็แปลว่า ขวานหนึ่งเล่มนะคะ ถัดมาข้อที่ 5 ค่ะ เป็นคำว่า an อะไร เป็นคำว่า an ox นะคะ an ox an แปลว่า 1 คำว่า ox แปลว่าวัวตัวผู้ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้น an ox ก็แปลว่าอะไรลูก ก็แปลว่าวัวตัวผู้หนึ่งตัวนะคะ ถัดมาข้อที่ 6 ค่ะ เป็นคำว่าอะไร เป็นคำว่า an elephant an elephant นะคะคำว่า an แปลว่า 1 คำว่า elephant แปลว่าอะไรคะเด็กๆ คำว่า elephant แปลว่าช้างใช่ไหมคะลูก เพราะฉะนั้น an elephant ก็แปลว่าช้างหนึ่งอะไรคะ ก็แปลว่าช้างหนึ่งเชือกนะคะ ถัดมาข้อที่ 7 ค่ะ เป็นคำว่า an อะไร เป็นคำว่า an eraser นะคะ an แปลว่า 1 คำว่า eraser คำนี้แปลว่ายางลบค่ะลูก เพราะฉะนั้น an eraser ก็แปลว่า ยางลบหนึ่งก้อนค่ะ ถัดมานะคะเรายังอยู่ในแบบฝึกหัดหน้าที่ 50 นะคะ เรามาเริ่มที่ข้อ 8 กันเลยนะคะ ข้อ 8 คือคำว่า an octopus นะคะคำว่า an แปลว่า 1 คำว่า octopus นะคะ แปลว่าปลาหมึกยักษ์ เพราะฉะนั้น an octopus ก็แปลว่าปลาหมึกยักษ์หนึ่งตัวนะคะ ถัดมาข้อที่ 9 ค่ะ เป็นคำว่า an umbrella นะคะคำว่า an แปลว่า 1 คำว่า umbrella นะคะ แปลว่าล่มนะคะ เพราะฉะนั้น an umbrella ก็แปลว่า ร่มหนึ่งคันนั่นเองค่ะ ถัดมาข้อที่ 11 ค่ะ เป็นคำว่า an ink pot นะคะคำว่า an แปลว่าอะไรลูก แปลว่า 1 คำว่า ink pot นะคะ แปลว่าน้ำหมึกนะคะ เพราะฉะนั้น an ink pot ก็แปลว่า น้ำหมึกหนึ่งขวดนั่นเองค่ะ ถัดมาข้อที่ 11 นะคะ เป็นคำว่า an ant นะคะ an แปลว่า 1 คำว่า ant แปลว่าอะไรลูก แปลว่ามดใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นคำว่า an ant นั้นก็แปลว่า มดหนึ่งตัวนั่นเองค่ะ ถัดมาข้อที่ 12 นะคะ เป็นคำว่า an ass นะคะคำว่า an แปลว่า 1 คำว่า ass คำนี้แปลว่าลาค่ะลูก เพราะฉะนั้น an ass ก็แปลว่าอะไรคะ ก็แปลว่าลาหนึ่งตัวนั่นเองค่ะ ถัดมาข้อที่ 13 นะคะ เป็นคำว่า an animal นะคะ an แปลว่า 1 คำว่า animal คำนี้แปลว่าสัตว์นะคะ เพราะฉะนั้น an animal นะคะ ก็แปลว่าอะไรลูก ก็แปลว่าสัตว์หนึ่งตัวนะคะ ถัดมาข้อที่ 14 เป็นคำว่า an angel นะคะ an แปลว่า 1 คำว่า angel คำนี้แปลว่านางฟ้าค่ะลูก เพราะฉะนั้น an angel ก็แปลว่า นางฟ้าหนึ่งองค์นั่นเองค่ะ ถัดมาข้อที่ 15 สุดท้ายค่ะ เป็นคำว่า an eye นะคะ an แปลว่า 1 คำว่า eye คำนี้แปลว่าอะไรลูก แปลว่าตานะคะ เพราะฉะนั้น an eye คำนี้ก็แปลว่า ตาหนึ่งข้างนั่นเองค่ะ จากนั้นนะคะเราจะมาเฉลยใบงานที่ทางโรงเรียนได้แจกให้เด็กๆไปนะคะลูกอยู่ในซองสีน้ำตาลนะคะ วิชาภาษาอังกฤษนะคะเรามาเริ่มกันเลยคำสั่งบอกว่า color the sight words ระบายสีคำให้ตรงกับสีที่กำหนดนะคะเรามาดูตัวแรกนะคะ เป็นคำว่า good G O O D good แล้วเขาให้เป็น green green คือสีอะไรลูก green ก็คือสีเขียวใช่ไหมคะ ทีนี้เด็กๆก็มาหาคำว่า good มีตรงไหนบ้าง มีตรงนี้ค่ะ เด็กๆ บริเวณนี้เด็กๆ ก็ระบายสีเขียวไปเลยนะคะ ระบายให้เต็มกรอบไปเลยนะคะ แต่ครูจินจะวงกลมให้เฉยๆนะทำกรอบให้ ตรงนี้เป็นคำว่า good นะคะ เด็กๆก็ระบายสีเขียวนะคะตรงนี้ก็เป็น good เด็กๆก็ระบายสีอะไรลูก เป็นสีเขียวนะคะ เพราะเขากำหนดให้ G O O D good เป็นสีเขียว บริเวณนี้ระบายให้เป็นเต็มช่องไปเลยนะลูกนะเป็นสีเขียว อันไหนอีก นี่เหลืออยู่2อัน good good ตรงนี้นะคะ เป็นสีเขียวนะคะ ตรงนี้เด็กๆระบายเป็นสีเขียว ถัดมานะคะ ตัวที่2ตรงนี้เป็นคำว่า morning นะคะ เป็นคำว่า white นะคะ ตรงไหนคือ morning M O R N I N G morning ที่แปลว่าตอนเช้านี่บริเวณนี้นะคะ บริเวณนี้นะคะ ให้เด็กๆระบายเป็นสีอะไรลูก white คือสีอะไรคะ White ก็คือสีขาวนะคะ บริเวณนี้นะคะ เด็กๆระบายเป็น white ที่แปลว่าสีขาว ตรงนี้ระบายสีขาวเลยเราก็จะไม่ต้องระบายเลยก็ได้นะคะ หรือเว้นว่างไว้เป็นสีขาว หรือใครมีสีขาวก็ระบายได้นะคะ ถัดมาเป็นอะไรนะคะ ถัดมาเป็น S E E C นะคะ ระบายตรงไหน C ระบาย C ตรงไหนบ้างนะคะ C เป็น red R A D R E D red ที่แปลว่าสีแดง บริเวณคำว่า C เด็กๆระบายตรงคำตรงเป็นสีแดงนะลูกนะC นี่ครูเจนทำกรอบให้แล้วนะคะ เด็กๆก็ระบายเลยเป็น C C ตรงนี้เป็นสีแดงนะคะ สีแดง อันนี้ก็ C เป็นสีแดงค่ะ C ตรงนี้เด็กๆก็ระบายเป็นสีแดง เหลือด้านบนอีกนะคะ เป็น C ตรงนี้เด็กๆระบายเป็นสีแดงนะคะ ครบแล้ว จากนั้นเป็นตัวอะไร เป็นตัว A ตัวเดียวเขาให้เป็น black black ที่แปลว่าสีอะไรลูก black ที่แปลว่าสีดำใช่ไหมคะ ไหนตัว A มีตรงไหนบ้าง ตัว A อยู่ตรงนี้ค่ะ ตรงนี้ให้เด็กๆระบายเป็นสีดำนะคะ ระบายไปให้เต็มช่องเลยนะลูก แต่ครูเจนวงกลมให้เฉยๆนะคะ เด็กๆระบายตรงนี้เป็นสีดำนะคะ ตรงตัว A เด็กๆระบายสีดำนะคะ ตัว A ครบแล้ว ถัดมา ตัวอะไรลูก เป็นตัว L นะคะ L เขาให้เป็น blue blue คือสีฟ้านะคะไหนตัว L อยู่ตรงไหนบ้าง เด็กๆดูซิ ตรงนี้เป็นตัว L ค่ะ L นะคะ นี่ L นะ เด็กๆระบายตรงนี้ไปเลยเป็นสีฟ้าค่ะ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นตัว L นะคะ ตรงนี้เด็กๆก็ระบายเป็นสีฟ้านะคะ ครบแล้วนะคะ ให้เด็กๆระบายสีลงไปเลย แต่ตรงไหนที่มันไม่มีตัวอักษรที่เขากำหนดนะคะลูก เด็กๆก็ระบายสีตามใจชอบไปเลยนะคะ ใบงานที่2ค่ะ เป็นการเติมคำศัพท์ให้ตรงกับภาพนะคะเรามาเริ่มกันเลยนะคะ เรามาเริ่มกันที่ข้อที่ 1 โดยที่เราดูภาพก่อน แล้วก็เราก็ดูข้อนะคะ ข้อที่1นะคะ จากภาพเป็นอะไร เป็นภาพช้างใช่ไหมลูก ช้างภาษาอังกฤษคือคำว่าอะไรคะ คือคำว่า elephant ใช่ไหมลูก มีตัวอะไรบ้างเด็กๆเขียนลงไปเลยนะคะ มีตัว E L E P H A N แล้วก็ T นะคะ อ่านออกเสียงว่า elephant ความหมายแปลว่าช้างนั่นเองค่ะ ถัดมาข้อที่2ดูภาพ 2 จากภาพเป็นอะไรลูก เป็นภาพเห็ดใช่ไหมคะ เห็ดภาษาอังกฤษคือคำว่าอะไร คือคำว่า mushroom นะคะมาดูกันมีตัวอะไรบ้าง มีตัว M U S แล้วก็ตัว H มีแล้วนะคะ มี M U S H แล้วก็ถัดมา R O O M ได้แล้วข้อ 2 ได้คำว่า mushroom นะคะ ถัดมาข้อที่ 3 นะคะ ข้อที่ 3 ดูภาพที่ 3 เป็นภาพอะไร เป็นม้ายูนิคอร์นนะคะ มีตัวอะไรบ้างมีตัว U และ ถัดไปตัวที่ 2 เป็นตัว N I C O R N นะคะ ได้คำว่า unicorn นะคะ ถัดมาข้อที่ 4 ดูภาพที่ 4ภาพที่ 4 คืออะไร ภาพที่ 4 คือตรงนี้ลูกคือรูปหมีนะคะ ภาษาอังกฤษคือคำว่าอะไร ภาษาอังกฤษคือคำว่า bear ค่ะ B E A R นะคะ ได้คำว่า bear หมีนะคะ ถัดมา 5 ค่ะ ดูรูปภาพที่ 5 เป็นอะไร ภาพที่ 5 เป็นรูปฮิปโปใช่ไหมคะมาดูข้อ 5 เป็นฮิปโป มีตัวอะไรบ้าง มีตัว H I P P แล้วก็ O นะคะ ได้คำว่าฮิปโปค่ะ ถัดมาข้อที่ 6 ก็ดูภาพที่ 6ภาพที่ 6 อยู่ตรงนี้นะคะ เป็นรูปแกะใช่ไหมลูกคำศัพท์คือคำว่า sheep แกะนะคะ มีตัวอะไรบ้าง มี S H E แล้วก็ E แล้วก็ P นะคะ เป็น sheep แกะนะคะ สุดท้ายข้อที่ 7 ดูภาพที่ 7 จากภาพเป็นอะไรเอ่ย จากภาพเป็นหนอนนะคะ ลูกภาษาอังกฤษคำว่า worm นะคะ มีตัวอะไรบ้าง มีตัว W O R แล้วก็ M นะคะ อ่านว่า worm ความหมายแปลว่าหนอนนั่นเองค่ะ ค่ะจบไปแล้วนะคะสำหรับเรื่องของคำศัพท์ที่เป็นคำนามที่มี an นำหน้านะคะลูกสำหรับแบบฝึกหัดในหน้าที่ 50 นะคะ ถ้าใครยังทำไม่เสร็จนะคะ ลูกก็ให้ทำต่อเป็นการบ้านนะคะสำหรับวันนี้ก่อนจากครูเจนอยากจะฝากให้เด็กๆนั้น ได้ไปอ่านหนังสือทบทวนบทเรียนแล้วก็ท่องคำศัพท์กันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ thank you bye.